สวัสดีจ้า ยินดี ต้อนรับเข้าช่องตอง 9999 ฟ้าลิขิต Channel เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆทุกคนที่แวะเข้ามาติดตามที่แวะเข้ามาชม ที่แวะเข้ามากดไลค์บอกยอดวิวให้ก็ได้ขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยขอบคุณ ฝากนี่ด้วยจ้า ฝากกด Subscribe ให้แน่ คลิปนี้ป้าสิลำก่อน ลำอวยพรต่างๆเลยพี่น้อง ป้าจดไว้แล้วป้าก็สิลำแต่ทันผิดพลาดประการใดครับ เจ้าของก่อนนี่กับผู้ขาขออภัยเด้อบางก่อนบางคำ ผู้ขาก็ตัดออกบางคำผู้ขาก็เสริมใส่จังซี่นะ พ่อแม่เอ๋ยมื้อนี้โอกาสแจ้งเมฆกะแข้งลงดินเด้นอ บุญเฮามีจึงได้มาพบสู่คนจึงมาพอ คนก็ไล่หนาแน่นมาทำด้านล้นลัง ฉันผู้ลำประกาศส่องสลองให้ผู้ว่าก่อน บัตรที่ท่านมาฝากทรัพย์ลงบัญชี ลงทะเบียนการทำดีทางผ่านสวรรค์ฟ้า อาริจาพาเพิ่นเว้า แล้วฟังเอาว่าบ่มันเที่ยง มือนี่เจ้าปากเกียงละมือหน้าสิอยู่ไส เดินยังไกลเยินยังได้หายใจอยู่ก็คือยัง เมื่อได้พังเพชรหายลงล้วนแต่ตายบ่มีหู สิเป็นกูหรือเป็นข่อยเป็นนายลอยนายพันก็คือกันบ่มันแกน มีเงินล้านเงินแสน เป็นเศรษฐีก็อย่าเผาเว้ากระเป๋าสีบัดเหี่ยวทง ให้ว่ากันปองสร้างทางสวรรค์เพิ่นเปิดปองเดโน ถึงที่บ้านของนงสิพาสร้างบ่ซอยบุญ เดี๋ยวนี้โลกกำลังว่าวุ่นสิแตกหรือดับ ให้หาบุญมาลองลาบได้ซอยแห้งกันไว้ ฝากปัจจัยลงพื้นสลาเด้อพ่อแม่ มาตักบาตรและหยาดน้ำปุนสิคำว่าซอยสู้ ซับต่อปากบอกให้หูบ่มีแกนบ่มีสาร คำทำบุญทำด้านให้ด่วนมาทางพี่ ฟังขอศกเสียงดีแล้ว สิได้อวยพรให้ท่านต่อพ่อแม่เอ๋ย ทานเท่าใดก็บ่ได้ว่าเป็นทรัพย์สินเงินตราคนละบาทละเบียละพอแล้วจังคอยเมื่อ ไปทางเจ้าภาพเพิ่นก็ยังได้เอื้อเฟื้อเจ้าภาพใหญ่ใจกุศล ผู้ทำบุญทำทานอย่าด่วนเมื่อทรงฝ่าว ทั้งผู้สาวผู้เฒ่ามาทำบุญกันอย่างเต็มอิ่ม ปรารถนาแล้วยิ้มยกมือขึ้นลอยใส่หัว เกิดชาติใดก็อย่าได้เกือบกลัวนำความทุกข์ความจน ให้เป็นคนมีเงินหนุนหุ่นสวยให้รวยล้าน ลาให้รวยล้าน ด้วยผลทานที่ท่านสร้างเป็นหนทางได้เที่ยวไต ไปสวรรค์ศาสนา พุนเด้อเจ้า บานประสงค์ พ่อแม่เอ้ย ศรัทธา เอ้ยสาธุลำผิดทำพลาดอีหยังก็ขออภัยเด้อ <laughs> บ่ได้ทองพี่น้องบัดสิลำกลับมาเอาจับมาขึ้นโลดจังเสียนบ่ทองบ่ได้ติดปากจังซี่ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาฟังเด้อจ้า